สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดนะครับวัดทรายขาวปีพศ สองห้าสามแปดนะครับรุ่นยกฉัตรนะครับผม องค์นี้เนี่ยเป็นเหรียญหล่อเนื้อนวะโลหะนะครับแล้วก็องค์นี้เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นพระที่ผิวสวยมากนะครับแล้วก็หล่อได้สวย อีกหนึ่งองค์เลยนะครับ จี๊ดจ๊าดมากนะครับองค์นี้ เป็นพระหล่อนะครับผมเป็นพระหล่อ แล้วก็องค์นี้เนี่ย ขนาดเนี่ยเขาเรียกว่ากระทัดรัดเลยนะครับผม ผมจะเทียบกับเตารีดพิมพ์เล็กแล้วก็เตารีดพิมพ์ใหญ่ ให้ชมนะครับว่า ขนาดพระเนี่ยมีความใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นแบบ เล็กๆน่ารักเลยนะครับเนี่ยให้เด็กแขวนผู้หญิงแขวนหรือว่าเพื่อนเพื่อนพี่ๆท่านใดที่ชอบพระองค์ไม่ใหญ่มากเนี่ย องค์นี้ก็น่าแขวนน่าบูชานะครับแล้วก็น่าสะสมอีกหนึ่งองค์เลยนะครับเพราะว่าองค์นี้นี่ผิวสวยแล้วก็สะอาดตามากๆนะครับผม นี่สวยใสนะครับ เลี่ยมสวยด้วยนะครับองค์นี้ เลี่ยมมานี่ก็ร้อยฝาบาทนะครับผม หนานะครับ เป็นพระหนาเลย พระเนี่ยก็เป็นแบบ เหรียญหล่อพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับแต่ว่าทำเป็นซุ้มนะครับผม หลวงปู่ทวดนะครับเนี่ยบัวคว่ำบัวหงายนั่งสมาธิ ข้างๆเนี่ยเป็นรัศมีนะครับแล้วก็เนี่ยทำเป็นซุ้ม ลึก นะครับ ซุ้มเนี่ยเขาจะลึกลงไปนะครับผม นี่ซุ้มลึกลงไปนะครับ สวยนะครับมีมิติ จี๊ดเลยนะครับ มุมนี้นี่ สวยเลยนะครับผม ปีสามแปดนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นยันคาถาหลวงปู่ทวดนะครับผม เริ่มจากตัวแรกเนี่ยก็คือตัวนะเลยนะครับนี่ก็จะมีคลื่นกระแสการหล่อนะครับผม นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาวัดทรายขาวจังหวัดปัตตานี นี่เป็นปีสามแปดชัวร์ๆนะครับแท้และทันอาจารย์นองชัวร์ๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นพิมพ์เล็กเลยนะครับผม พิมพ์เล็กนะครับ เทียบกับหยดน้ำให้ชมนะครับผมนี่ก็เป็นหยดน้ำเนื้อเงินลงยาสีฟ้านะครับ นี่พิมพ์เล็กนะครับ สวยน่ารักเลยนะครับองค์นี้ก็องค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผม ผมเปิดราคานะครับไว้ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้ พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ